พี่น้องเอ้ยเบิ่งในมาพ่อแล้วมาพ่อสาวซ้ำน้อยสูงขาวยาวอาลาดเบิ่งในพี่น้อง เขาป้านี่มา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 เขาป้านี่น้ำกันค่ะพี่น้องมา สิพาไปน้ำกันมาเด้อมาเด้อมาเด้อพ่อผู้สาวคนสวยแล้วพี่น้องมามาจ้า จ้าเอ๋พี่น้องค่ะ มาแล้วค่ะมาเจออะไรมาดูด้วยกันค่ะพี่น้อง มามามาค่ะพี่น้องมาดูมาชมน้ำกันค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะพี่น้องเพิ่นมาซุ่มนุ่มกันไหมค่ะพี่น้องกำลังกำลังสวยๆงามๆพอดีเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องนี่นี่นี่อาบัดนี้ จ้าจ้าสิเอาขึ้นให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพิ่นมาซุ่มนุ่มกันไหมจ้าพี่น้องเบิ่งไหมหญ้านุ่มๆขาเงาๆค่ะพี่น้อง นะ เพิ่นต้องเอาแบบนี้เลยค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ บ่ พุ่นน่ะ ต้องเอาแบบนี้เลยพุ่นน่ะค่ะพี่น้อง เบิ่งอันนี้เพิ่นเป็นสาวใหญ่กว่าหมู่ เป็นตาได้บ่นี่ พุ่นน่ะ มาแล้วค่ะ แม่ค้าขายมะพร้าวอ่อน มาเก็บเห็ดมาเก็บเห็ดค่ะ อันนี้เห็ดเพิงขาไล่ค่ะพี่น้องนี่ล่ะแซ่บกินแซ่บค่ะขาตันๆค่ะพี่น้อง มึงแน่พูดน่ะ มึงแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่ นี่แหละของแซ่บจ้ามาแล้วของแซ่บของแซ่บ นี่ค่ะพี่น้อง นะ ปึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวยายจ๋าสิไปตั้งกล้องไว้ข้างบนให้พี่ให้น้องได้เบิ่งน้ำเนาะ เอ้ยยายจ๋าสิเก็บไปจังซี่ก่อน จะได้ไปนั่ง ฟานนั่งเราน้ำกัน นี่อีกกลุ่มหนึ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งแน่พุ่นน่ะ พุ่น พุ่นน่ะค่ะพี่น้อง เบิ่งหญ้าเบิ่งหญ้านุ่มๆดูค่ะพี่น้องพุ่นน่ะขาเพิ่น พุ่นน่ะ พูนน่ะเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ อ่ะนี่ดอกนึง อ่ะนี่ดอกนึง พุ่นน่ะค่ะพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเอ้ยเห็นบ่ อ่ะเอานี่ยับขึ้นมาหากันเนาะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะค่ะพี่น้อง ไปอีกแล้วข้างบนพุ่นน่ะพี่น้องขึ้นไปเห็นบ่ เห็นบ่ค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ ดอกซุบรูปซุบรีบพุ่นน่ะ ดอกกำลังตูมกำลังจูมค่ะ เดี๋ยวยายจ๋าจะไปตั้งกล้องไว้ข้างบนเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ จะได้เห็นจะได้เก็บลงมา สวยๆงามๆค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ ตาสะอ่อนบ่พี่น้องมีตาสะอ่อนบ่ พุ่นน่ะ ตาสะอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ ยังมีอีก ยังมีอีกยังมีอีกยังมีอีก ยังมีอีกพุ่นน่ะ ตาสะอ่อนบ่พี่น้อง มีมีเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะไปสิพาไปเก็บสิพาไปเบิ่งนำกันเนาะ พี่น้องเอ้ยมาเด้อมางัดทางงัดทางงัดทางงัดโอ้ย โอ้ พวกกำลังเกิดใหม่ๆพวกกำลังเป็นสาวหน่อยๆ แค่ไม่นี่ก็สิพ่อเป็นบ่าวแว้งเนาะพี่น้องเนาะเป็นสาวเนาะ สาวเป็นบ่าว มา สิพามาอันนี่ นี่ค่ะพี่น้องกระปาดไว้เป็นสปอร์ไลท์อยู่นี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตัดเลยค่ะตัดออกเลย เจ้าของเพิ่นก็มีเฮากับเจ้าของเพิ่นออก นี่ค่ะพี่น้อง บ่เพิ่น นั่น ปาดไว้เพิ่นเป็นอันเสื้ออยู่นี่ต่อค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะเห็ดนี่ก็แซ่บดอกตันดีเวลาไปแกงยำกรุบกรุบกรุบเด้อพี่น้อง นี่ แซ่บคักหลาย อื้อ พุ่นนะ พุ่นพี่น้อง อันนี้เพิ่นเอื้อนเห็ดเผิงขาลายค่ะพี่น้องนี่ นี่ ชีวิตหมอลำต้องจำสู้ทน เกิดมาขายเสียงเลี้ยงตน จะมีใครสนแล้วมาเมตตา เห็นบ่พี่น้อง เข้าป่าตะกี้เป็นเด็กน้อยเลี้ยงควายกะเข้าป่าแต่ว่าลงหลังควายได้กะล่ำว่อนว่อน จักล่ำผิดหน้าผิดหลังแล้ว ก่อนล่ำบ่ลืมกะปิดบักแตงมาตำสมสมกันกับบักทั่ว กินแล้วไล่ควายงัวขึ้นไปโคกเธอเลอ ปานนั่นกะบ่ลืม จ้ะ มือได้ฟ้าครึมครึมน้องแห้งตื้มคะนิ่งหา <laughs> พี่น้องได้เห็นละดีใจล่ำสละระบาดนี่พี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ยูทูบเบอร์เที่ยจะได้เป็นยูทูบเบอร์ก็เป็นยูทูบบ้าไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ นั่นก็ออกตัวเจ้าของเพิ่นสองตัวน้อยๆนี่ให้เพิ่นไปนำเฮ็ดหยัง นี่ เดี๋ยวปีหน้ามันก็สิเกิดใหม่รากมันก็สิเน่าก็สิเกิดใหม่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้เอาอยู่หมองเดียวนี่เต็มกระตาเลยค่ะพี่น้อง <laughs> เว้าโพดเว้าโพด ย่าจ๋านี่ก็เว้าโพดว่าติ บ่เต็มดอกค่ะพี่น้องยังอยู่เอาถุงปุ๋ยมาพร้อมพุ่นเด้ใส่รถมาพร้อม นี่ เนี่ย นี่ค่ะพี่น้องนี่ เมื่อคืนนี่มาฮอด ฮอดบ้านห้าทุ่มก็มาเฮ็ดเห็ดเที่ยสิแล้ว ฮอดตีเกือบสิตีสองค่ะพี่น้อง เอาอยู่ค่ะนี่ ฮอดบ่พาดอกเลยค่ะต้มเป็นดอกเป็นดอกเลยแล้วก็ใส่ถุงใส่ตู้แข็งไว้โอ้ยคิดฮอดบ้านเด้ คิดฮอดพี่ฮอดน้องคิดฮอดลูกฮอดหลาน ตั้งแต่กี้นะย่าจ๋าเลี้ยงลูก ไปฮอดหน้าหาบลูกไปหาบน้ำหาบอาหารการกินไปไปฮอดก็ไปว่างกระต้าไว้ก็ไปลงไปขุดปูเนาะพี่น้องเนาะ เว้าเล่านิทานเก่า ขุดปูมาดองมันให้ลูกจ้ำอกมันสีอกหาอกกระตำ ต้มใส่น้ำปลาร้า จ้ำแม่พี่น้อง โอ้ยคุณนะ อันนี้แม่นขยุวานค่ะ ขยุวานขยุวาน โอ้นี่ โอ้เป็นตาเอาบ่ โอ้บ่เอาดอกพี่น้อง บ่เอาบ่เอาให้เพิ่นเป็นนี่ซะนี่ บ่เอาดอกค่ะมื้อนี้บ่เอา นี่ค่ะ เห็ดก็มีหลายโพดค่ะมีหลายแบบอันนี้เป็นคือเห็ดละโงกขาวบ้านเฮานี่ค่ะพี่น้อง แต่ว่ากินบ่ได้เด้ค่ะ กินลงไปนอนยาวเลยพี่น้องนี่ <laughs> นี่ผู้ใดมาเบิ่งมาชมมานี่นำกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะเด้อพี่น้อง นี่เพิ่นเห็ด เอา เอา นี่ค่ะ นี่ มื้อนี้ใกล้สิเต็มกระตาแล้วค่ะพี่น้อง อ้าวกล้องกะล่มพ่อกล้อง <laughs> โอ้ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะพี่น้องอยู่ในป่า นี่ค่ะ เอาสิพากันออกไปรถอยากกินน้ำหิวน้ำแล้วค่ะพี่น้อง ฝากขอบคุณหลายๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ยายจ๋านำแม่เด้อสิได้เบิ่งคลิปต่อๆไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ